เดินยังเดินตีข้างกันมาเลย มา
ผีจีนเขาไม่เดินแบบนี้เว้ย
ผีจีนผีจีน
ผีจีนต้องทำยังไงครับผม
ลืม
ผีจีนผีจีน
เออ
ไม่ไงแต่ถ้าเดินแบบคงคอนเซ็ปต์ไว้จากนู่นมานี่น่าจะไม่ถึง
อ่ะโอเคผีจีนมาเหลืออยู่สองผีของเรา ผีโซ่ และผีเฟรม มีบันไดมีบันไดค่ะแหม่
มีบันได
บางทีผีก็วู่วามนะ ผีจ๋าขึ้นมา อ่ะสักนิดนึงแล้วกัน ผีเต๋าคะผีเต๋าผีเต๋าวันนี้เป็นผีใช่ไหมคะผี
เป็นผีครับ
เป็นผีเป็นปีศาจนะวันนี้
เป็นผีใช่ครับ
โอ้โหดูยังไงก็ยังเหมือนเจ้าชายอยู่ดีนะคะ
ครับ
สักนิดนึงละกันสักนิดนึงสี่ปีศาจของเรารวมพลังกันแล้วมาพูดคุยกันก่อนแล้วกันนะจ๊ะโอ้ตัวแรกไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเป็นอะไรนะยันมาหนาขนาดนี้ปิดคิ้วปิดหน้าปิดตาไปหมดเลย อ่ะสักนิดนึงแนะนำสักนิดนึงแล้วกัน
ครับผมสวัสดีครับผมคชาครับ
คชา
เป็นผีอะไรครับวันนี้
คชาคุยก่อนเป็นผีอะไรเป็นผีอะไรวันนี้
เป็นผีกองกอยครับผม
ผีกองกอยผีกองกอย
ครับผม
present ชุดของคุณหน่อยสิคะผีกองกอย
present ท่าทั้งชุดทั้งท่าไงมันต้องมาพร้อมกันไง
ปกติถ้าติดนี้มันจะโดดไม่ได้ครับต้องเอาออก
ต้องเอาออก นี่รู้จริงนี่เกิดทันนี่เกิดทันนี่รู้จริงนะ
ดูหนังจีนบ่อย
นี่ไม่ธรรมดาอ่ะคุณ present ชุดคุณนี้ทำไมไปยังไงมายังไงวันนี้มาเป็นผีจีน
ครับ
ก็ตอนแรกคิดไว้ถ้าแต่งเป็นแดร็กคูล่าเนี่ย
แดรก
มันมีลางสังหรณ์เนี่ย
ว่า
ว่ามันจะเหมือนกัน
<laughs> มันเคยเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
มันเคยเกิดขึ้นแล้วเลยคิดแล้วว่าวันนี้เราแตกต่างแน่นอน
ใช่ครับผม
นะก็เลยออกมาเป็นผีจีนแบบนี้แหละแต่หน้าคุณก็ได้นะว่าเป็นตามจริง
ครับ ก็แต่งตามเขาเรียกว่าตามบ้านเกิดเมืองนอนไง
ตามบ้านเกิดเมืองนอน บ้านเกิดเมืองนอนคุณที่ไหนนะ
บางบอน
โอ้ยพอคุณ
บางบอลใส่อย่างนี้เหรอ
มันจะปูมาดูดีอยู่แล้วนะเอาต่อมา ปีศาจเต่าฮะ
ครับผม
โอ้ยถ้าผีอย่างนี้ใครก็ได้เอามีดมาแทงดิฉันทีอยากตายค่ะ สักนิดนึงแล้วกันค่ะ ปีศาจค่ะวันนี้มาในธีมอะไรคะปีศาจเต๋า
ฮะ เป็นผีฝั่งยุโรปครับผม
ผีฝั่งยุโรปยา ฮัลโหล
ฮะ แถวแถวกาฬสินธุ์นะครับ
นี่คือจะ
ยุโรปฝั่งกาฬสินธุ์ฮัลโหลกุ๊กกุ๊กโอเค
ฮะ โอเคครับ
ยาโอเค โอเคผียุโรปวันนี้มีท่าของตัวเองไหมคะผียุโรป
<laughs> ครับ
มีท่าที่แบบไว้หลอกสาวๆแบบนี้ไหมคะ
หลอกสาวๆเหรอฮะ
หลอกสาวๆถ้าเจอสาวๆแบบนี้ผียุโรปจะหลอกแบบไหนคะ
ขอไลน์หน่อยครับผม
ว้าย
มันเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
เอ้ยปีศาจเต๋าค่ะกลางคืนบ้านมาหลอกได้เรื่อยๆเลยนะคะอ่ะต่อมาเอาโซ่ ขอเสียงโซ่เลยจ้า ปีศาจโซ่ค่ะวันนี้มาในธีมอะไรคะปีศาจโซ่
ครับผม แดกคูล่าครับผม
แดกเคียร่า แม่เห็นแล้วอยากโดนกัดคอจุงเบยนะมาธีมแดกคิล่าใช่ไหมคะถ้าเกิดให้หลอกได้คุณจะทำท่าไหนคะ
ครับผม ไอ้นะครับ
ถ้าเกิดคุณเป็นผีเป็นแดกคิล่าคุณจะหลอกท่าไหนคะ
ก็เปลี่ยนจากหลอกเป็นดูดคอได้ไหมครับผม
ว้า
เขากัดโซ่เขากัดคอไม่ดูดคอ
กัดคอนะครับไม่ใช่ไม่ใช่
เขากัดเถอะพระคุณ
ก่อนกัดเนี่ยเราต้องดูดก่อนพี่ แล้วลงก่อน
อะไรวะ
แม่พูดแล้วรู้สึกเปรี้ยวปากยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกนะสุดท้ายของเราดีกว่า
ครับผม
ปีศาจเฟรม
ต้องบอกว่าไปงานไหนก็นะกรุงศรีทุกงานนะฮะจะแต่งเหมือนโซ่ทุกงานเลยฮะตั้งแต่ใส่กางเกงส้มแล้ว
แต่ต่าง
จนถึงวันนี้นะฮะ
ใช่ใช่เหมือนกันทุกงานเลยครับ
แต่แตกต่างหลอกคนละแบบ
ของ เขาแดคูล่าใช่ไหมฮะ
ของคุณเป็นอะไรคะ
ของผม เอาเป็นผีทะเลแล้วกันนะฮะ ไม่เอาทะเลก็ได้ผีมหาสมุทรก็ได้
ถ้าคุณหลอกได้คุณจะทำท่าอะไรหรอก โอ้ยแต่ละผีตัวนี้น่ารักจุงเบยเอาค่ะวันนี้เรามาอยู่กันกับสี่ปีศาจเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแต่ว่าตอนนี้เรามีของที่ระลึกจากกรุงศรีมามอบให้ทั้งสี่หนุ่มด้วยแล้วแบบต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมหวังโตรักตระกูลผู้ใหญ่ใจดีจากกรุงศรีขอเชิญประมือต้อนรับด้วยค่ะ มามอบ